สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ พระเครื่องบ้านๆครับบอบทองนะครับพระเครื่องบ้านๆหลักสิบนะครับมาแล้วนะครับพบกันในตอนเย็นนะครับตอนค่ำวันอาทิตย์นะครับ ผมฝนตกนะครับช่วงนี้ก็ยังตกอยู่นะครับผมองค์ละ80ครับ3องค์200บาทนะครับ3องค์200บาทนะบอยส่งฟรีนะครับ1องค์บอยก็ส่งนะครับผม3องค์200ครับ1องค์80บาท นะครับสามารถประกันตัวเองได้เลยนะครับ ลูกค้าที่ได้รับสินค้าแล้วนะครับก่อนแกะพัสดุนะต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วยทุกครั้งนะครับป้องกันไว้นะครับ นะครับติดต่อบอยตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมแคปภาพที่ต้องการนะครับเดี๋ยวบอยจะถ่ายรูปหน้าหลังชัดๆให้ดูนะครับชัดๆค่อยตัดสินใจโอนเงินนะครับ ช่องทางของผมโอนเงินก่อนนะครับไม่ได้มีบริการเก็บปลายทาง นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาอุดหนุนเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามากดติดตาม นะครับทักทายลูกค้านะครับ คนใหม่ทักทายพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีนะครับพี่ๆคนเก่าและคนใหม่นะครับมาเรามาดูกันที่องค์เลยนะครับนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็น เหรียญหล่อเนาะหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ พระนิรันตรายครับนี่คือผมว่าเลี่ยมนี่คือสวยมากนะครับเนี่ย ถ้าภาพเสียงสะดุดนะครับขออภัยด้วยนะครับผม อะไรสวยมากถ้าเลี่ยมอ่ะลองคิดดูว่า นะครับไข่ถ้าเลี่ยมมานี่สวยมากนะครับ ต่อด้วยเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับกระไหลทองนะครับหลวงปู่ศุขนะครับกระไหลทองนะครับ จมูกเต็มนะครับ ไม่รู้ที่ว่าออกที่วัดไหนนะปี37นะครับ ปี37นะครับครูวิมลคุณากรหลวงปู่ศุข เหรียญกระไหลก็จะ กองยากนิดนึงนี่ครับพศจะอยู่ตรงนี้นะครับปี37นะครับแต่เหรียญสวยนะเหรียญสวยอยู่ครับ นะครับใบหน้าหลวงปู่ชัดเจนนะครับ ปี37ครับปี37ต่อไปเลยนะครับ วัดพนมยงค์นะครับเป็นพระหล่อเนาะ อ๋อ สารามนธนพร ต่อไปเป็นหลวงพ่อทันใจครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับเลี่ยมกันเรียบร้อยนะครับ ดูเลี่ยมเลี่ยมสวยมากเลี่ยมเก่านะพี่ๆ คล้ายๆกับเลี่ยมโบราณเลยอ่ะ เห็นไหม เนาะ มันเลี่ยมโบราณเลยอ่ะ เนี่ยเป็นลายถัก นะครับสวยมากพลาสติกไม่แตกไม่ร้าวนะขอเช็คดูแป๊บหนึ่ง หลังยัน5แถวหลวงพ่อทันใจครับพี่ๆ ด้านหลังเป็นยัน5แถวครับ ยัน5แถวนุนดวงครับเป็นยัน5แถวนุนดวงนี่ครับ นะครับสวยมาก80 บาทครับผม ราคาเดียวครับบอยไม่เคยเปิดเกินราคานี้นะครับช่องทางของเราคือราคาเดียวนะครับผม80 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาแบ่งปันครับพี่ๆครับแบ่งปันเลย อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นเหรียญกลมนะครับ เหรียญจะคล้ายๆเหมือนยิงทรายเลยนะเป็น นี่ฮะ ผิวมันยิงทรายครับเหมือน หลวงพ่อโสธรนะครับ แต่ว่าสวยมาก วัดตาลเจ็ดยอด ประจวบหลังยัน5เป็นรูประฆังด้วยนะครับสวยมาก เหมือนเหรียญทองคำเลยนะพี่เนาะสวยจริงๆเหมือนไหมเหมือนนะ เขายิงทรายได้เหมือนมากสวยจริงๆเลยนี่ นะยิ่งโดนไฟยิ่งสวย ต่อไปนะครับ หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับน่าน ได้ยินชื่อนะครับวัดดอนตัน อันนี้น่าจะออกที่วัดพระพรานะครับ วัดพลับ จังหวัดนนท์ แถวบ้านผมเองนะปี19นะครับ แถวบ้านผมเนี่ยวัดพลับ ปี19ครับ2519ปีลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยเก็บได้นะครับพี่ๆ นานๆจะเจอพระทางบ้านตัวเอง วัดพระพลาอยู่จังหวัดนนท์ครับอยู่ ใกล้ๆกับวัดสะพานสูงหลวงพ่อเอี่ยมครับไปทางนั้นแหละนะครับ อันนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับสภาพก็ นะครับอาจจะย่อนกว่าทุกครั้งที่เคยเอามานะครับก็ยังถือว่าฟอร์มสวยอยู่นะครับสมเด็จพระวรรณรัตน์ปี15นะครับเป็นเหรียญ Around the World ครับเหรียญปี15นะครับผม นะครับ ผิวก็จะเกิดจากการเก็บนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับตรงสังกติจะมีเขียนว่าป๋า นะครับ สวยๆหลักร้อยกลางๆครับสวยสวยๆเลยนะเป็นฟอร์มแบบ เป็นพระสากลนะครับแต่เพียงแค่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ500-600ขายได้นะครับสวยๆเหรียญ Around the World ปี15นะครับ ออกวัดพระเชตุพนนะพี่ อุ้ยผมขายสวยๆลมดำสวยๆเลยทองแดงลมดำอะเคยขายสวยๆแล้ว600ครับเกือบ600หรือ500 550หรือ600เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระองค์แสนนะครับโอ้โหเหรียญนี้ขึ้นลุ้งเลยครับพี่ๆนานๆจะเจอเหรียญขึ้นลุ้งนะครับเหรียญพระองค์แสน โอ้โหดูสิครับ ดูเส้นกระแสใต้ฐานนี่พี่นะ ขึ้นลุ้งเต็มองค์พระเลยอ่ะ สวยจริง เหรียญนี้ปี 2524 นะครับ สวยมากเป็นพระเจดีย์ ข้างหลังยังขึ้นลุ้งเลยอ่ะพี่ดูดิ เห็นไหม สวยอ่ะ นี่ฮะ2520 กว่าใบตัดก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ ตัดไม่คมตัดฉีกเห็นไหมครับตัดประมาณนี้ นะครับ20 กว่า30 กว่าตัดประมาณนี้นะครับ นี่ครับใบตัดไม่คมอะครับ นะครับก็จะบ่งบอกนวัตกรรมการสร้างพระถ้าพระไม่ได้มีพศบางทีเราสามารถดูตัวตัดได้นะครับ วิเคราะห์เบื้องต้นได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ พระพุทธบาท นะครับพระพุทธบาทปีหนึ่งกว่านะครับเนี่ย ปีหนึ่ง ปี15 15หรือ14 15เนาะ นะครับเป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับ ออกวัดเขาวงพระจันทร์ เนี่ยปี15นะครับ เก็บได้ครับพี่ เก็บได้นะครับเนี่ย นะครับเหรียญหนานะครับเหรียญหนานะ ไม่ นี่ครับเหมือนเหรียญทั่วไปนั่นแหละ นะครับใบตัดก็จะประมาณนี้นะครับตัดไม่คม นะครับสวยนะครับเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชครับ โอ้แต่เหรียญ โอ้โห สวยจริง พี่ดูเส้นใต้หัวเข่าท่านครับ สวยจริงสวยจริงเหรียญนี้สวยจริง ออกผิวไฟนะครับอย่างนี้เขาเรียกผิวไฟเลยนะพี่ เห็นไหม ผิวไฟเลยนะเนี่ย โอ้โหนานๆเจอทีนะครับแบบเนี้ย นานๆเจอเหรียญแบบนี้นะ สวยจริงเหรียญนี้สวยจริง ถ้าถ่ายรูปอะถือว่าธรรมดานะถ้าถ่ายรูปบางทีผ่านกล้องแต่ถ้าลงกล้องอย่างนี้คือแบบ สวยจริงอะ เชื่อไหม หลักร้อยยังขายได้เลยเนี่ยองค์เนี้ย หลักร้อยก็ขายได้ครับ สมเด็จพระสังฆราช อันนี้จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะด้านหลังจะเป็น อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ยังสวยเลยฟอร์มสวย คนละบล็อกนะครับเป็นคนละบล็อก ครับคนละบล็อกคนละพิมพ์ คนละบล็อกกับเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเป็นช้างพระรามพิไทย นะครับ เมื่อกี้พระองค์แสน ดูฟอร์มพระองค์แสนอีกนี่อีกองค์หนึ่งครับ อีกองค์หนึ่งไม่แตกต่างเลยครับสวยมาก เนี่ยใต้ฐานขึ้นรุ้งครับ ผิวเดิมๆนะครับ ผิวจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับจะเป็นเหมือนแอ่งนะ ขอบเนี่ยจะยก ขอบสองข้างจะยก ครับจะเป็นยกคล้ายๆกับเหรียญหลวงพ่อเกษมอะไรเงี้ย เหรียญพ่อปลออ่ะจะสองข้างเนี่ยจะ ยกขึ้น นะครับ เหมือนกระทะอะครับพี่ เนี่ยพี่ดูด้านหลังสิปี24ครับ ดูด้านหลังขึ้นลุงเลยครับ นี่ครับใบตัดเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะครับใบตัดเหมือนกันเลยตัดไม่คม ตัดฉีกอย่างเงี้ยเก็บได้นะครับผมว่าเป็นพระหลักร้อยได้นะ ส่วนตัวผมนะครับเป็นพระปีลึก อย่างเงี้ยขาย100สบาย ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ที่ พระหล่อ เก่าดีนะครับมีรอย จานหรือเปล่า นะครับรอยจานนะ ดีไหมผมก็ไม่รู้นะพี่ๆลองดูกันเอาเองนะครับชอบองค์ไหนค่อยแคปภาพหาน้องนะครับ เราจะส่งรูปให้ดูชัดๆอันนี้หลวงพ่อแพรนะครับเหรียญกลมนะครับ พี่ๆที่ทำหาหลวงพ่อแพรนะครับผม นะครับพี่ๆที่กดติดตามไว้นะครับถ้าคลิปเด้งขึ้นมาก็ลองเข้ามาดูได้นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับ ก็ พี่ๆปิดไปหมดแล้วบางท่านก็เข้ามาถามนะครับผม เข้ามาถาม กันเยอะนะครับหลวงพ่อแพรนะครับ ด้านหลังจะเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับพี่ๆเหรียญกระไหล ปี36นะครับเดี๋ยวนี้ปี36ครับสวยมากนะครับ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อแพรเหมือนกันนะครับ นี่ครับคมมาก อันนี้เป็นด้านหน้าอ๋อนี่ด้านหน้าอยู่นี่ นะครับ วัดราเม จังหวัดราชบุรี 37นะครับปี37เชื่อเถอะว่าพระที่มี ที่ใช้พิมพ์หลวงพ่อแพรเนี่ยผมว่าท่านต้องไปปลุกเสกด้วยนะครับ ในพิธีด้วยแน่ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับแต่ราคาไม่แพงนะครับเป็นพระหลักร้อยหลักสิบนะครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่านำไปใช้พุทธคุณเนี่ย นะครับได้เลยนะ ทูลกระหม่อมพระ ปรมาภิไธยปีเท่าไหร่เอ่ย ปี2521ปี21อันนี้เป็นพระไพลีครับ ภาพสะดุดผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรบางทีภาพกึกกึกกักปี34ครับพี่ ปี2534นะครับเหรียญนี้ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ พยายามปรับปรุงอยู่นะครับพี่ นี่ครับณชาลีตินะครับนี่ครับ เขียนว่าณชาลีติเป็นองค์พระพุทธชินราชนะครับ หลังยันห้านะครับนี่ครับ ออกที่บ้านผมนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับวัดไผ่เหลือง ครบรอบ50ปีนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยได้พบเจอง่ายๆนะครับเหรียญที่สร้างเป็นวาระเนี่ยไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอก็ นะครับเก็บมานะครับเป็นพระทางบ้านเราเก็บนะครับเก็บได้ ต่อไปเลยนะครับ พระนาคปกลพบุรี ช่องทางของเราเป็นโอนเงินก่อนครับพี่ไม่ได้มีปลายทาง นะครับหลายๆช่องทำปลายทางนะผมว่าก็สะดวกนะก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวนี้ปี2523ครับ นี่ฮะขอบขึ้นลุงครับติดลุงขอบเลยพี่ นี่ครับ ตัดไม่คม นี่เป็นกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงรัตนโกสินทร์ ด้านหลังจะเป็นเหรียญลงยานะครับ สร้างในปี2525ครับผม ปี25ต่อ ไปเลย อันนี้หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิม อายุครบ82 ปี นะครับวัดหนองโพหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับผม เก็บได้ครับพี่ๆ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จ องค์นี้เคยได้มานะรุ่นนี้นะครับ ทุกรอบ นะครับปิดทุกรอบนะครับปี36หลังยันชินบัญชร ครับเป็นสมเด็จชินบัญชรนะครับผมก็ต้องให้คนอุ้ยขอโทษครับต้องให้คนที่นะครับคนแรกเนาะ นะครับเราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับ ต่อสิ่งที่เราทำนะ อันนี้เป็นแหวนสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับนี่ครับ นี่ ออกที่อยุธยาครับพี่ ออกที่อยุธยานะครับวัดสตือ นะจะมีเนี่ยเป็น พระนะสองข้างเห็นไหม สวยอ่ะ เป็นทองเหลืองครับเป็นทองเหลือง สวยๆ อ่ะต่อไปขึ้นแถว3ครับ หลวงพ่อโสธรครับผม นี่ครับออกวัดโสธรเลยนะครับพี่ ออกวัดโสธรเลยเนี่ยออกวัดโสธรเลยครับ ต่อไปเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9ครับเหรียญกลม2522ครับเหรียญนี้ โอ้โหเป็นเหรียญ เอาจริงๆอะเหรียญไม่ว่าจะเป็นร9ร5ร10อะ เป็นเหรียญที่มีคุณค่านะ อย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะส่วนตัวนะผมเก็บ ครับผมบูชาเลยนะครับ ผมเช่าเก็บเลยเหรียญนี้ปี38ครับเป็นพระสังกัจจายนะ ครับ ถ้าผมไปเจอแล้วราคาแบบเราเข้าถึงง่ายอ่ะ ผมเก็บผมเช่าเก็บเลยนะครับจริงๆ ถ้าผมเป็นคนซื้อนะ ผมซื้อเลยครับ80 บาทผมซื้อแน่นอนครับเนี่ยอย่างนี้ผมก็ซื้อเป็นพระหลักร้อยเนี่ย กับเนี่ย100ผมยังกล้าซื้อเลยพระสังฆราชเนี่ยสวยมาก นะครับ ต่อไปครับหลวงพ่อสำริด ออกวัดจินดารามครับผมนครปฐมปี19ครับ เหรียญสร้างในปี19ครับเนี่ยอย่างนี้เก็บได้ เนี่ยใบตัดเห็นไหมครับ ใบตัดไม่คมครับพี่1กว่า2กว่าใบตัดไม่คมเห็นไหมสั้นบ้างยาวบ้างเห็นไหมครับ สั้นบ้างยาวบ้างเนี่ย เป็นนวัตกรรมครับ สมัยนั้นคง เทคโนโลยียังไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ พระยาปาดครับผมเป็น อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์เดี๋ยวนี้ปี39นะครับ โหเหรียญขึ้นลุงเลย ผมเวลาเราส่องเหรียญขึ้นลุงนี่เรามีความสุขนะพี่ นั่งดูไป เวลาเราส่องเหรียญที่ขึ้นลุงนี่เรามีความสุข นะครับกับเหรียญที่เราดูครับ ลุงทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ บัดโธ สุด ครับ นี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะครับผมพยายามอ่านแล้วนะ พยายามอ่านแล้วครับ แต่คมมากนะครับพี่ โลหะ เบอร์ตะไบ คมจริงๆนี่ดีกว่าครับพระแก้วครับพระแก้วมรกตลงยาสีเขียว นะครับสวยมากๆ ปี39ครับผมปี39เห็นไหมครับ นี่ฮะ สวยมากครับ สวยจริงๆ ช่วงบ่ายไม่ได้ทำคลิปลงเพราะว่าฝนตก หนักมากนี่ตอนนี้ก็ยังตก แต่เริ่มเบานิดนึงนะครับก็เลยทำคลิปได้ เหรียญในปี2515ครับหลวงสมเด็จพระพุทธาจารย์โต เป็นเหรียญทรงหยดน้ำสวยจังเลยอ่ะ ปี15นะพี่ ปี15ครับพี่ พระดีที่น่าเก็บอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญประสูติครับผมพระพุทธเจ้านะครับ ถ้าไปลองลงกล้องดูนะครับ คือเหรียญสวยมาก เหรียญติดลุ้งเลยอ่ะ เราจะเดินตามพระอริยเจ้าพระแท่นศิลาอาสน์ลองลงกล้องดูนะครับ คือแบบ สวยจริงๆอ่ะ ไม่ได้อวยนะครับ คือสวยอะครับ อันนี้ พระแท่นเชียงแสน อำเภอสันกำแพงเชียงใหม่นะครับ พระทางจังหวัดเชียงใหม่นะเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเก็บพระทางบ้านตัวเองด้วยนะครับ ทางอื่นด้วย ป่ะต่อไปขึ้นแถวที่1 2 3 4ครับ แถวที่4เป็นเหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่5ครับผม ด้านหลังมีพญานาคครับนี่รุ่นรอดตาย16 19ปี21ครับ เป็นเหรียญปี21ครับพี่มีพญานาคนะครับ อยู่เย็นนะครับนี่ครับเก็บได้ เก็บได้ครับผม แนะนำเลยนะครับ พระครูจันทโรภาสี นี่ฮะ แต่เหรียญคมมากนะพี่ เหรียญคมจริงเลยนี่ปี14ครับ เหรียญนี้ปี14ครับผม อำเภอสวรรคโลกสุโขทัยครับเก็บได้พี่ เก็บได้ครับปี14ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมทรงสแตมป์นะครับเป็นพระพุทธนะครับปี2542นะครับเป็นเหรียญพระพุทธปี42ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับออกวัดอินนะครับออกวัดอินนะครับ ออกสมเด็จโตนะครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตออกวัดอินนี่ดีนะครับผมทำไมถึงว่าดีนะครับพระทุกรุ่นนะครับที่ออกที่วัดอิน นะครับวัดอินนี่เป็นวัดดังเป็นพระอารามนะครับแล้วก็เป็นพระที่ คือมีชื่อเสียงนะครับ ไม่ว่าจะสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตรุ่นไหนรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่สมัยหลายๆปีนะครับถ้าออกวัดอินคือเป็นพระดีพิธีใหญ่ นะครับวัดอินทรวิหารครับ ต่อไปเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับเป็นเหรียญหล่อ นี่ครับ คนอื่นจะยังไงไม่รู้นะแต่ส่วนตัวหนึ่งพระพิฆเนศอย่างเงี้ยผมก็ศรัทธาก็ได้ หลังยันนะครับเป็นหลังมียันด้วยนะครับ นี่ฮะมีโค้ดมีเบอร์ตะไบ ต่อไปครับเป็นเหรียญเสด็จพ่อร.5ครับ เหรียญนี้ก็จะมีลุ้งๆนิดนึงตรงด้านบนนี่นะครับเนี่ย ด้านหลังครับเนี่ยออกวัดสุทัศน์ นะครับโอ้โห คือเหรียญนี้สวยมาก มีช้างสามเสียนแล้วก็มีเนี่ย ด้านบนน่ะโอ้โหปี37แต่สวยจริงอ่ะปี37ต่อไปเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ขึ้นลุงเหมือนกันครับวันนี้เหรียญขึ้นลุงเยอะเลยครับพี่ๆนี่ฮะ ครูบาศรีวิชัยครับ นักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ นี่ครับใบหน้าคม อันนี้เดี๋ยวอันนี้สร้างในปี2536ครับ นะครับผมออกที่เมืองเชียงรายนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายนะ หลังยัน5นะครับ นะครับพระ นะครับเหรียญติดลุงเลยนะครับสวยมาก เห็นไหมครับเหรียญจะเป็นแอ่งเห็นไหมครับเนี่ยช่วงพื้นเหรียญมาหาขอบเหรียญจะตั้ง เนี่ยเหรียญจะเป็นแอ่งเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เหรียญจะเป็นแอ่งนะครับสวยมาก อ่ะหลวงพ่อสดครับมาแล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่ถามนะครับ EP ที่แล้วนะครับได้มา4เหรียญก็ปิดหมดเลยนะครับปี27นะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับปี27นะครับพระหลักร้อยหลวงพ่อสดพระหลักร้อยนะครับเป็นพระหลักร้อยนะปี27นะครับกระไรทองนะครับ150 200ต้องมีครับพี่ๆครับปี27นะครับ ดูให้จบ EP นะพี่นะเผื่อมีพระดีๆนะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับ เหรียญนี้ปี2017ครับผม7มีนา2517นะครับ เนี่ยปีลึกนะครับเก็บได้นะครับ นี่เป็นเหรียญพระพุทธ พุทธมณฑล อ๋อ อ๋อเป็นช้าง ครับผม อันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่1ครับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ปี2522ครับด้านหลังเป็นองค์พระแก้วมรกตนะครับนี่ ปี22เป็นเหรียญชุบนิกเกิลครับพี่ๆ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแพรนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเพชรด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพร นะครับเหรียญนี้ก็ใช้พุทธคุณได้เก็บได้ครับ นะครับหลวงพ่อแพรนะครับ มันจะเป็นเหรียญนี้ก็สร้างในปี เดี๋ยวนะ35ครับออกวัดบางกลมพิจิตร นะครับหลวงพ่อลือครับพี่ อันนี้เก็บได้ อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ อันนี้ก็เก็บได้ครับผมสมเด็จพระวรรณรัตน์สมเด็จป๋า ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ เก็บได้นะครับ นะครับ เก็บได้นะครับ ก็ เหรียญนี้ก็เก่าแล้วเนี่ย พระนาคปก ปี19เนี่ยเหรียญนี้ก็เก็บได้นะครับในปี19นะเนี่ย สวยนะ ก็อันนี้เป็นหลวงพ่อแพรปี2534จะเป็นเหรียญพุทธประธานพร ปี2525เก็บได้หรือจะเป็นเหรียญรูปไข่ก็ได้ครับ เก็บได้อุ้ย นี่จะเป็นแม่นางกวักเห็นไหมผมยังใช้เลยแม่นางกวักเห็นไหมครับ ผมเชื่อครับผมเชื่อนะครับ นาชาลิติเห็นไหมครับ โภคทรัพย์ลาภผลพูนทวีเห็นไหมครับนี่ครับ โชคลาภชัดๆเลยนะครับมา โอเคครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับประมาณนี้ชอบองค์ไหนแคปภาพได้เลยนะครับ แคปภาพส่งหาน้องนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปชัดๆให้ดูนะครับผมนะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับทุกท่านครับทักทายพี่ๆนะครับขอบคุณมากสำหรับ คนเก่านะครับที่พี่ที่เข้ามาอุดหนุนที่ผ่านมาแล้วก็ทักทายพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับนะครับผม เราเจอกัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ